สวัสดีครับ จะมารีวิวตัวละคร Wuchen นะครับ เป็นตัวละครใหม่ในโหมด showdown หรือเส้นทางสู่เทพนะครับ เป็นตัวละคร damage นะครับ ไม่ใช่ตัวละคร sup นะ ตัวเนี้ย จะ sup ไม่เก่งเท่าคุรุมินะครับ อาวุธประจำตัวเป็นพาร์ท เดี๋ยวจะมาอธิบายสกิล F กันก่อนนะครับ สกิล F อันเนี้ย พอกดตัวละครเราจะถอยหลัง พร้อมกับเรียกมีดออกมาสามเล่มนะครับ มีดมันสามารถฮิวเกราะได้ บล็อก damage ได้ แล้วก็กัน damage ระยะไกลนะครับ damage range ตามนี้แล้วนะ แต่ว่า เออ F อันเนี้ยตอนฮิวเกราะใน จี โอ กับในโซโล่อะจะไม่เหมือนกันนะครับ ฮิวเกราะมันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการใช้ skill กันเลยนะ พื้นฐานเลยอันเนี้ยเป็นตัวละครที่ มี mobility สูงนะครับ ก็ทั้งเล่นได้ทั้งผู้เล่นใหม่ทั้งผู้เล่นเก่าเลยนะ เดี๋ยวมาดู F กันเลยนะครับ สกิล F นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติอยู่สี่อย่างนะ อย่างแรกนะครับ เป็นการบล็อก damage ระยะไกลอ่ะเดี๋ยวดูตัวแมลงกับตัวธนูนะ กด F ไปทีนึงตัวละครจะถอยหลังออกมา อ่ะดูตัวธนูนั้นก็ได้ อ่ะกลาง barrier ไปนะครับ มอนจะยิงเข้ามาไม่ได้นะ ที่เป็น damage range นะครับ หรือ damage ระยะไกลนั่นเอง จะยิงมาไม่ได้ มันจะติด barrier เรา นะ ตามนี้นะครับ อย่างที่สองนะครับ สามารถกด F หลบ ท่าได้ นี่นะครับ ตัวละครจะถอยออกมา และสามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยนะ โดยการหันหน้าจอ มันจะถอยหลังนะครับ เล่นแบบ basic ก็กดออกมาตรงๆเลยนะ อย่างที่สามก็เป็นอย่างที่ basic ที่สุดเลยนะครับ คือการ ปาไปฮิวเกราะตัวเองนะ และอย่างที่สี่นะครับ เป็นอันที่ดีมากเลยนะสำหรับ F ตัวละครนี้ เดี๋ยวรอ skill cooldown มาก่อนนะครับ เป็นการบล็อก damage นะ มันจะเรียกดาบมาสามเล่ม แต่เราจะใช้แค่สองเล่ม นี่เล่มสุดท้ายเป็นการบล็อก damage นะ อ่า ทุกคนดูนะ เลือดผมเหลือแค่นี้ ผมตายอยู่แล้วนะเนี่ยถ้าเกิดโดนอีกทีตาย แต่ผมจะใช้ F บล็อก damage นะ เห็นปะมันจะบล็อกได้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น เรียกสามใช้สองเก็บไว้หนึ่งนะครับ แล้วก็รอรอ skill กลับมาอีกครั้งนะ ท่าไหนที่แรงๆนะครับ มันก็จะบล็อกให้หมดเลยนะ ที่มันเกินเลือดไป ตามนี้เลยนะครับสำหรับสกิล F เดี๋ยวไปดู ulti กันเลยนะ ulti Wuchen นะครับ กด V ทีนึงนะ ตัวละครเขาจะถอยหลังออกมาเหมือน F นะ อ่ะ เราจะเห็น stack ด้านล่างมีอยู่สองครั้งนะ ก็คือใช้ได้สองครั้งนั่นเอง ใช้ตอนบอสมีเกราะคุ้มสุดนะครับ บอสจะได้ stun ได้ ulti เนี่ย stun ได้ อ่ะ เราก็เล็งไปทางบอสนะ กด V ทีนึง อ่ะ มันจะ mark mark ไปแล้ว แล้วจะมีดาบออกมาหลายเล่มเลยนะครับ และสองฮิตสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นการ stun เห็นไหมดูเกจ ulti ด้วยนะครับ ถ้าเกิดหมดแล้วก็ใช้หมดหมดไปสองครั้ง มันจะ stun นะสองทีสุดท้าย มันจะเป็นดาบเล่มใหญ่แค่นี้นะ ulti Wuchen ถึงจะบอกแค่นี้แต่คุณสมบัติมันเยอะมากเลยนะ มันสามารถ stun บอสได้ถึงสองครั้งเลยนะ โดยไม่ต้อง parry นะ แค่ mark จุดไว้ แล้วเป็น damage ด้วยนะ ระหว่างที่มันทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ ก็มาดูเซตที่เราจะเล่นกันเลยนะ ก็อย่างแรกมาที่ Potential ก่อนนะเนี้ย ให้อัพขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับ เป็นการตีตัวทองแรงขึ้น สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โดน nerf จาก patch ที่แล้วมา หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้ ก็ไม่เบาจนเกินไปนะ เน้นตีตัวทองนะครับ ตีตัวทองของ Wuchen เนี่ย เป็น damage ที่แรงมากเลยนะ แต่ว่าจะมีข้อเสียเรื่องระยะนิดนึง อัพมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร potential เหลือ แต้มเหลือเนี่ย ก็อัพขึ้นบนมาเลยนะ ผมเวลยี่สิบหกปัจจุบัน อันเนี้ยถ้าเกิดเราใช้ skill เราจะได้ attack มา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ Wuchen กดสกิล F หนึ่งทีก็จะได้ attack สิบเปอร์เซ็นต์ ปาดาบไปเล่มหนึ่ง ก็ได้ก็จะเป็นสถานะอันนี้นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทับกันไม่ได้นะครับ ก็คือหลังจากหมดจากแปดวิเนี่ยที่มันมีให้เอฟเฟกต์เนี่ย ก็ปาดาบไปเล่มหนึ่งนะ ก็จะได้ attack มาเรื่อยๆเลยนะ ตามนี้เลย พออัพอันนี้เสร็จแล้วก็แยกไปทางด้านนี้ได้เลยนะ เป็นไฟเผาเซตสายฟ้านะครับ อันนี้ ก็จะใช้เป็นเซตเดิมนะ เปลี่ยนไม่มาก เปลี่ยนแค่ Thunderproof ก็ตอนนี้แนะนำให้เล่นเป็นธาตุไปก่อนนะครับ เพราะว่าสถานะ burn ตอนนี้ศักยภาพหรือ potential มันยังไม่ถึง และเจดมันยังมีเงื่อนไขเยอะอยู่นะครับ อาจจะต้องใช้ศักยภาพเป็นตัวช่วยในการเล่นนะ ก็ใช้ประมาณนี้เลย จริงๆอันล่างอ่ะ ขวาล่างอันเนี้ย มันเปลี่ยนได้หลายอันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Enrage อันนี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดตีตีศัตรูไปอ่ะ มันจะเพิ่มเกจ ulti ไวมากเลยนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ตีมันก็จะไม่เพิ่มนะครับ แต่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ยืนไกลนะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องโดน damage เยอะนะครับ ก็ใช้ได้นะเนี้ย แล้วเกิด ulti มาไว แล้วสามารถทำ ซี ซี ใส่ บอสได้ด้วยนะ มอนก็ทำได้ จะใส่เป็น Thunderproof เร่งเกจสายฟ้า ใส่เอเลดเร่ง ulti หรือจะใส่เป็น ulti Wuchen ก็ได้นะ แต่ผมยังไม่มีนะอันเนี้ย เจด ulti Wuchen เนี่ยจะเพิ่ม ความสามารถให้ ulti กับ ตีตัวทองนะ อืม ตามนี้เลย หรือว่าจะใส่เป็นชาร์จของสายฟ้าก็ได้ ผมยังไม่มีแต่อันเนี้ย ชาร์จของสายฟ้ามันจะมีข้อเสียหน่อยนะครับ มันจะติดแอนิเมชันแล้วมันจะดูดนะครับ ชาร์จของคลิกขวาของพัดเนี่ยมันจะดูด มันเป็นท่าเจ็ดทอง มาดูเซตน้ำแข็งนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะ ปัจจุบันเซตน้ำแข็งไม่สามารถเล่นยุชานชาโดยุชานชาโดได้แล้วนะครับ เพราะว่าศักยภาพไม่มีช่วยเรื่องล้างน้ำแข็ง มันมาเปลี่ยนเป็นเจดแทน เจดอันนี้นะครับ ก็คือช่องใส่เจดจะไม่พอแล้วนะ ก็จะใส่เป็นตามนี้นะครับ สักสี่เปอร์เซ็นต์บาร์อันนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์บาร์อันนี้ถูก buff มานะ patch ก่อนเป็นยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ปรับมาสามสิบห้าเลยนะ เพราะว่า น้ำแข็งมันเล่นยากนะครับ ก่อนก่อน buff เนี่ย เอ้ยก่อน เอ่อ ก่อนนั้นเนี่ยมันเล่นยากนะ damage มันไม่ถึง ทางเกมก็เลยปรับมานะครับ เป็น patch ฉุกเฉินนะ นี่นะครับ patch ฉุกเฉิน แล้วก็เจ็ดทันเดอร์ไมก็ถูกปรับนะครับ สองเจ็ดหลักของน้ำแข็งถูกปรับนะ อันนี้ก็เพิ่มมาอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อน สิบ เพิ่มธาตุน้ำแข็ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อน สี่สิบ ตามนี้เลย และที่เพิ่มเข้ามาในอันนี้นะครับ ก็คือเจ็ดอันใหม่นะ อัน Defuse อันเนี้ย หากเรา Defuse ได้ เราจะได้ damage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ น้ำแข็งแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สายฟ้าก็แรงขึ้นนะครับ แต่ในกรณีนี้เล่นน้ำแข็งนะ ก็ จะใช้เป็นเซตนี้นะครับ ใช้เป็นชาร์จน้ำแข็งด้วยนะ เพื่อให้ติดน้ำแข็งบ่อยๆ เพราะว่าไม่มีศักยภาพเพิ่ม การติดถี่ของน้ำแข็งแล้วนะ ก็ต้องตีเรื่อยๆนะครับเซตนี้ ก็ผมจะตีบอสเบานะ เซตผมไม่ถึงผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับสำหรับสายน้ำแข็ง แต่เดี๋ยวก็จะทำไว้นะครับ ก็จะตีบอสเบาลงมา จะได้ทั้งขาไปและขากลับนะครับสำหรับชาร์จของน้ำแข็ง
You belong to chaos now.
พยายาม defuse ก่อนนะครับ defuse บ่อยๆเซตเนี้ย เราค่อยตีนะ มันจะตีแรงระเบิดธาตุแรง ย้ำนะครับที่ตีไม่แรงนี่เพราะว่า เซนไม่ถึงนะ เลยโดน debuff ลด damage
I'm ready to show my
ในยามา Abyss หรือประตูเนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะ จะเป็นธาตุสองอัน แล้วพอกดมาหน้าเนี้ย มันจะมีให้เลือกนะ มันจะการันตีเลยก็ว่าได้เป็นธาตุเคาน์เตอร์ แล้วก็ Thunderbolt แล้วก็อันใหม่นะ เป็น เป็นการ burn นะ ตามนี้เลย ก็ให้เลือกก่อนนะ ก่อนเข้าไป มีห้าอันนะครับ เฉพาะก่อนเข้า ก่อนเข้านะ มันจะให้เลือก ตามนี้เลยนะ ในยามา Abyss สำหรับ Wuchen ในยามา Abyss นะครับ พยายามสแปมตัวทองไปนะ มันจะเป็นท่ารวมมอนนะครับ เนี่ย มันจะปัดไปอยู่ที่เดียวกันให้หมดเลย
I'm well ahead of you. I'm ready to show my mastery of Yin Yang yet again. And now life's torment is over.
นี่นะครับ ถ้าเกิดมอนอยู่กระจายเงี้ย เราก็เหมือนเดิมนะ สแปมตัวทองไป
As an annoying staff.
มันจะไปอยู่กระจุกเดียวกันนะ
I'm well ahead of you.
And now life's torment is over.
ลืมบอกไปนะครับ อันตีเนี่ยมันสามารถ ถ้าเกิดเราคิดจะใช้ใส่มอนอะ
The power of cheese at my command.
จะใช้โดนได้สองตัวนะครับ ตัวที่อยู่ใกล้กัน เห็นไหม
Another annoyance.
ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งตายไปแล้ว อันติก็จะหยุดไปนะ สามารถสตันมอนได้เหมือนกัน
I'm well ahead of you. Another annoyance down. Another annoyance down.
เจอบอสแล้วก็รักษาระยะห่างไปนะครับ อย่า ยืนใกล้มากนะอย่างที่บอก
I'm well
ถ้าหากยืนใกล้บอสไปมันจะผลักลมจากพัดไปไม่โดนนะ แต่ถ้าเกิดเป็นมอน ปกติ
I'm well ahead of you.
ใช้ได้นะครับ มันจะเป็นการผลักไปข้างหน้า ลืมบอกไปนะครับ วิธีการเล่นกด defuse ถ้าตีตัวทองนะครับ ก็คือชาร์จคลิกไหนไปก็ได้ และจบด้วย
I'm ready to show my mastery of yin yet again.
คลิกซ้ายนะ ครับมันจะเป็นการผลักลมออกไปแล้ว หลังจากกด defuse เสร็จ เป็น defuse ตั้งไม่เสียไม่เสีย stamina กดคลิกซ้ายนะครับ มันจะเป็นการเรียกดาบไปปั่นนะ
I'm well ahead of you. The power of cheese at my command.
เรียบร้อยนะครับ บอสตาย สองที่สุดท้าย อันติ Wuchen จะแรงมากเลยนะ ถ้าเกิดเล่นเซตสายฟ้าก็เกรดสายฟ้าจะขึ้นมาเยอะเลยนะเลยนะครับ สำหรับเซตนี้ อันติอันนี้ โอเคนะครับ ด่านนายามะเนี่ย Wuchen จะเก่งด่านที่แบบต้องกันวงนะ มันจะผลักออกไปได้ดีมาก และสามารถกันธนูได้ แต่ก็กันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ได้สักฮิตสองฮิตอะ โดยรวมนะครับ มันสามารถผลักออกจากวงได้นั่นเอง เป็นตัวละครโซนพื้นที่ที่ดีมากนะ รวบมอนได้ดีด้วยเช่นกัน ก็จบแล้วนะครับ สำหรับตัวละคร Wuchen นะ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิด เจ็ดอันใหม่ ได้ครบแล้วก็จะมาโชว์รีวิวให้ดูกันนะว่าอันใหม่เป็นไง กับสถานะการเบิร์นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย